อีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็ ขอมาสวัสดีปีใหม่นะฮะ แล้วก็มาให้ของขวัญปีใหม่กับเพื่อนๆน้องๆชาว RC ไทยนะครับ ด้วยบอร์ดนี้นะฮะ บอร์ดตัวเนี้ยนะฮะก็คือ เขาเรียก Step Down นะฮะ Converter หรือว่า DC to DC Converter นะฮะ เป็นลักษณะของ Step Down ก็คือว่าแรงดันขาเข้าเนี่ยจะสูงกว่าขาออกนะครับ เหตุผลที่เอาตัวเนี้ยมา <coughs> แนะนำให้เป็นของขวัญปีใหม่เนี่ยผมไม่ได้ประโยชน์นะฮะผมกลับเสียประโยชน์เพราะว่า ผมเป็นคนทำไอ้ที่จุดหัวเทียนเนี่ย ขายมานานแล้วนะฮะตัวละ500 บาทนะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถมาแทนตัวที่ผมทำได้นะในราคาตัวจริงเนี่ยซื้อได้จริงอาจจะตัวละ10 บาทเท่านั้นเองนะฮะ10 บาทเนี่ยถูกมากเลย แล้วก็คุณภาพเนี่ยเหนือราคาเยอะนะฮะ ผมจะใช้เวลาสั้นๆอธิบายให้เข้าใจนะครับว่ามันเหนือราคายังไง อันแรกนะฮะ เราซื้อราคา 10 บาท 11 บาทเนี่ยเป็นราคาจีนนะฮะ แต่คุณภาพนี่ญี่ปุ่นนะครับ ขอยืนยันว่าคุณภาพระดับญี่ปุ่นนะฮะ เหตุผลก็เพราะว่า ของจีนเนี่ยปกติที่ราคาถูกเพราะว่าแรงงานถูกนะฮะเขาจะใช้คนเนี่ยประกอบครับ คือเฉพาะตัว IC นะฮะอย่างเช่นตัวเนี้ยนะฮะ IC ตัวเนี้ยเห็นไหมตัวก็ติดเดียวเองเนี่ยนะฮะเล็กกว่าหัวไม้ขีดเอง ตัวเนี้ยเขาจะใช้เครื่องลงให้นะฮะ เขาเรียก SMD machine ลงให้ แล้วที่เหลือเนี่ยจะใช้คนประกอบนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆเขาเสียแค่ค่าเครื่องจักรแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ที่เหลือเนี่ยใช้คน แต่บอร์ดนี้ไม่ใช่นะฮะบอร์ดนี้ใช้เครื่องจักรทั้งหมดเลย มันต่างกันยังไงใช้คนกับใช้เครื่องจักรนะครับ ความต่างอยู่ที่ว่า <coughs> ถ้าใช้คนเนี่ยมันมี error นะฮะ คือ เดี๋ยวตรงนู้นได้บ้างไม่ได้บ้างผิดใส่ผิดบ้างจิบค่าผิดบ้างอะไรบ้างพวกนี้นะฮะถ้าใช้เครื่องจักรเนี่ยจะไม่มีเลย เพราะว่าเหตุผลก็เพราะว่าเครื่องจักรเนี่ย การที่จะออกแบบอะไรสักอันเนี่ยนะฮะมันผิดพลาดไม่ได้เลยนะครับ คือก่อนที่จะทำเป็น เขาเรียก เป็นตัวสำเร็จนะฮะพร้อมขายนะฮะ เป็น product ที่พร้อมขายเนี่ย จะต้องมีการแก้ไขมาจน ครบทุกด้านแล้วนะฮะถึงจะมาทำเป็นลักษณะ ลงบอร์ดลงได้เครื่องSMD machine นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดเนี่ยก็คือ เขาทดสอบมาแล้วอย่างดีนะครับ ว่าเป็นบอร์ดที่ดีมาก แล้วก็ใช้เครื่องจักร ทำทั้งหมด โอกาสที่ error เนี่ยไม่มีนะครับ นะฮะอันนี้คือ ที่สำคัญก็คือเราได้ของดีแต่ราคาแค่10 บาท 11 บาทเนี่ยถูกมากนะฮะ อันนี้พูดเฉพาะทางด้านกายภาพนะฮะ ตอนนี้มามองทางด้านประสิทธิภาพบ้าง ประสิทธิภาพเนี่ย ตัวเนี้ยบอร์ดเนี้ย ใช้ IC รุ่นใหม่สุดเลยนะฮะ ตัวเล็กจิ๊ดเดียวเนี่ย แต่มันทนกระแสได้สูงกว่า IC ตัวใหญ่มากมายเลยนะครับ นะฮะอันนี้เป็นตัวที่ เพิ่งเข้ามาระยะหลังนี่เองนะฮะเป็นเทคโนโลยีใหม่ เพราะฉะนั้นบอร์ดเก่าๆเนี่ยจะไม่มีทางสู้ได้เลยนะฮะ แล้วก็การที่ไอ้บอร์ดเนี่ยมันเล็กเนี่ยนะฮะ บอร์ดเนี่ยมันเล็กเนี่ยมันจะมีข้อดีอื่นๆอีกเช่นนะฮะ ไม่เปลืองเนื้อที่นะฮะ แล้วก็กินไฟน้อยด้วยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่ แล้วก็ไม่เปลืองเนื้อที่น้ำหนักเบานะมันเหมาะกับงาน RC มากนะฮะ ที่สำคัญเนี่ยเขาจะมี เห็นไหมมี jumper 1 2 3 4 5 ตัวเนี่ย เราสามารถ pre-program ได้ว่าเราต้องการกี่โวลต์นะฮะแรงดันเนี่ยเขาจะเซตได้ให้ 1.5 1.8 2.5 3.3 แล้วก็ 5 โวลต์เนี่ยนะฮะ เป็นจุดที่เราใช้เยอะๆเนี่ยเราสามารถที่จะ เอาตะกั่วแบตเตอรี่จี้ลงไปให้ติดกันเลยนะฮะจะใช้กี่โวลต์ก็จี้ตรงนั้นไป อย่างตัวที่ผมใช้กับบังคับ รถบังคับนะฮะ ต้องการ 5 โวลต์ใช้เป็น BC ผมก็เชื่อมตรงนี้แบตเตอรี่ตรงนี้มันจะกลายเป็น 5 โวลต์นะครับ ส่วน Input เนี่ยได้ถึง 15 โวลต์นะฮะแล้วก็ใช้แบต 3 เซลล์ 2 เซลล์ 3 เซลล์ได้หมดนะฮะ ถ้าเราไม่แบตกีเลยเนี่ยนะฮะตัวเนี้ยเขาจะ default เนี่ยคือค่าเดิมจะอยู่ที่ 1.25 โวลต์ ซึ่งจะเหมาะกับหัวเทียนพอดีนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาบังเอิญหรือเขาตั้งใจ แต่จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นการบังเอิญ เพราะว่ามันเป็นค่า reference ของ IC ตัวเนี้ยเขาจะใช้เขาเรียก voltage divider นะฮะ เนี่ยคือค่า R ที่เราเห็นเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยนี่นะฮะ1 2 3 4 5เนี่ย ตัวเนี้ยคือตัวที่ เป็น R divider นะสำหรับปรับแรงดันนะครับ คือ R divider เนี่ยก็คือมีความต้านทาน 2 ตัวต่ออนุกรมกันนะฮะ แล้วก็วัดที่จุดกลางนะฮะ ค่า R สูงตัวต่ำตัว voltage ก็จะเป็นค่าหนึ่งนะฮะ ตัวบนสูงตัวล่างต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่เขา fix ไว้แล้วเนี่ย พวกนี้คือ voltage divider นะครับ เราสามารถที่จะโปรแกรมตรงนี้ได้เลยว่าจะเอากี่โวลต์ เราไม่ต้องไปนั่งหมุน volume นะฮะ เดี๋ยวมันก็เลื่อน ไอ้ตรงนี้มันไม่เลื่อนนะบัตรกีปั๊บเนี่ยอยู่ 5 โวลต์ 5 โวลต์ตลอดชีวิตจนพังเลยนะครับ <coughs> นี่คือข้อดีนะฮะ แทบจะไม่มีข้อเสียเลย ข้อเสียเนี่ยเท่าที่ผมเห็นตอนนี้มีอย่างเดียวก็คือว่า ไอ้วงจรที่เล็กนะฮะแล้วกินไฟน้อยนะฮะแล้วก็ sensitive มากๆเนี่ยต่อผิดไม่ได้นะต่อผิดทีเดียวเสียเลยนะฮะแต่เสียก็ไม่ต้องเสียใจนะเพราะมัน 10 บาทเท่านั้นเอง แล้วบัตรกีก็ง่ายฮะ in out นะฮะด้านนี้ in ด้านนี้ out บวกลบ ชัดเจนมากแล้วทุกจุดเนี่ย มีบอกแรงดันให้เสร็จเลยอันไหนกี่โวลต์ขาเข้าขาออกเนี่ยบอกหมดนะฮะ จุดที่สำคัญเนี่ยในกรณีที่เราเอามาใช้เป็น BEC หรือว่าเป็นภาครับของภาคจ่ายไฟของเครื่องบินเนี่ยนะฮะเครื่องบินรถเรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ข้อดีของมันก็คือ สัญญาณรบกวนเนี่ยจะต่ำนะครับ แต่นี้ก็คงมีคนสงสัยว่าแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าสัญญาณรบกวนต่ำ ได้วัดหรือยังบอกเลยว่ายังนะฮะแต่จากประสบการณ์เนี่ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วฮะ ว่าสัญญาณรบกวนเนี่ยต่ำกว่าตัวที่มีอยู่ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดด้วยซ้ำเหตุผลก็เพราะว่า สัญญาณรบกวนเนี่ยมันจะเกิดจากตัวเนี้ยฮะ ตัวเนี้ยก็คือ induction coil เนี่ยตัวนี้เป็นแบบปิดนะครับ สัญญาณรบกวนเนี่ยน้อยมากเลยอันแรกนะฮะอันที่สองคือตัวมันเล็กเห็นไหมฮะตัวจิ๊ดเดียวเอง ด้วยความที่ตัวเล็กเนี่ยสัญญาณรบกวนเนี่ยจะมี2แบบก็คือว่า RFI กับ EMI นะครับ RFI เนี่ยก็คือเป็นสัญญาณวิทยุวิ่งออกตามผิวตามเส้นลวดตามสายไฟนะฮะซึ่งอันนี้มันเล็กเนี่ยเห็นไหมครับจิ๊ดเดียวเองบอร์ด เนี่ยดูปลายไขควงก็รู้มันเล็กจิ๊ดเดียวเองดูมือผมมาเทียบกันนะฮะ ไอ้การที่มันเล็กเนี่ยโอกาสที่มันจะ radiate ไอ้คลื่นรบกวนออกไปเนี่ยทางเรดิโอนะหรือว่า RFI เนี่ยก็ยาก เพราะว่าบอร์ดมันเล็กแล้วมันเป็น ground รอบนะฮะ แล้วบอร์ดเนี่ยน่าจะเป็น2หรือ3 layer ด้วยซ้ำนะฮะ ดูแล้วทีแรกนึกว่า2เนี่ยอาจจะถึง3 layer นะซึ่งเป็นเทคโนโลยีสูงนะฮะแล้วก็ต้นทุนสูง นี่อาศัยว่าเขาทำเยอะนะครับราคาก็เลยถูก นะฮะแล้วมันเป็นของจีนด้วยคือจริงๆมันไม่ได้ถูกหรอกประเทศไทยเนี่ยของแพงเองนะครับ นี่ตัวนี้เข้ามานี่ก็คือ เรียกว่าตัวอื่นนี่สู้ไม่ได้เลยนะฮะมันไม่ใช่ว่าถูกอย่างเดียวแล้วดันดีกว่าตัวที่แพงด้วยซ้ำไปนะครับเห็นไหมฮะเป็น ออกแบบนี่สุดยอดเลยนะฮะมี ground รอบหมดนะโอกาสที่สัญญาณรบกวนจะออกนะน้อยมากๆเลยนะฮะแล้วด้วยความเล็กของมันเนี่ย EMI หรือว่า สัญญาณรบกวนที่เกิดจากสนามแม่เหล็กนะฮะหรือว่า induce จากไอ้ตัวเนี้ยก็ต่ำเพราะมันเล็กนะฮะและตัวนี้ก็ดันเล็กเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นสัญญาณรบกวนเนี่ยผมเดาว่าแทบจะไม่มีเลยนะฮะ อันนี้คือทางกายภาพนะฮะตอนนี้มุมมองของทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ตัวเนี้ย efficiency สูงนะฮะ efficiency สูงเนี่ยหมายถึงว่าประสิทธิภาพสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ power loss เนี่ยจะต่ำนะครับ loss ต่ำเนี่ยก็คือว่า in มาเท่าไหร่เนี่ยออกไปเกือบเกิน 90% นะฮะแสดงว่าการที่มันกินไฟน้อยนะฮะก็คือว่ามันไม่มีสัญญาณมันไม่มีกระแสที่จะต้องไปจ่ายให้ไอ้ตัวที่เราไม่ต้องการก็คือสัญญาณรบกวนนะฮะมันก็จะน้อยตามไปอีกนะครับ ก็คือเรียกว่า all in one นะไม่ใช่ two in one three in one นะฮะมันเป็น all in one ก็คือดีทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะไปใช้กับกรณีของเอาไปจุดไส้หัวเทียนนะฮะ เราจะไม่รู้เลยว่าบอร์ดเนี่ยมันทำงานไหมทำหรือไม่ทำเพราะว่ามัน 1.5 โวลต์มันต่ำมากเลยเอา LED ไปต่อก็ไม่ติดนะครับ LED ไม่มีติดนะ1โวลต์ 1.2 โวลต์น่ะมันจะติดที่อย่างน้อย2โวลต์หรือ 1.8 ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใช้บอร์ดตัวเนี้ย ท่านยังไม่มีทางทราบเลยว่ามันทำงานหรือยัง นะมันทำไหม นะตอนเนี้ยวิธีแก้นะง่ายนิดเดียวก็คือเอาบอร์ด Pilot Lamp เนี่ยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย หลอดเนี่ย ราคาบาท2บาทนะฮะซื้อที่จีนก็มีนะฮะไม่มีมาซื้อที่ผมก็ได้ มีเป็นร่วมหมื่นหมื่นหลอดนะฮะจะได้เอาเงินไปทำบุญ ครับไอเนี่ย 1.5 โวลต์มันติดนะเราสามารถที่จะบัดกรีคร่อมตรงนี้ได้เลยฮะเนี่ย สองขาในบัดกรีตรง output ตรง C ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะเนี่ยเห็นนะฮะ บัดกรีสองขาในคร่อม C ตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไฟออก 1.5 โวลต์หลอดนี้ก็จะติดนะฮะ แต่ถ้าหลอดตัวนี้สว่างวาบเลยสว่างจ้าเลยเนี่ยแสดงให้รู้ว่าบอร์ดเนี่ยเสียนะครับ บอร์ดนี่เสียถ้าท่านไปต่อหัวเทียนหัวเทียนท่านก็จะขาดทันทีเพราะฉะนั้นหลอดตัวนี้สำคัญมากนะครับ มันจะมีระดับที่เราจำได้ว่ามันอยู่ระดับเท่าไหร่เนี่ยเวลาใช้งานจริงเราตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็บัดกรีติดนะฮะเห็นนะฮะ มันจะมีประโยชน์มากเลยเวลาบอร์ดนี่เสียเนี่ยไฟตรงนี้มันจะสว่างหรือจะขาดไปเลยถ้าไม่ทำงานก็ดับนะฮะหรือว่าทำงานมากก็ดับอีกเหมือนกันมันก็ขาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันทำงานปกติเราจะเห็นเลยว่ามันจะติดอยู่ในจุดที่เราจำได้นะฮะเราก็จะรู้ว่าบอร์ดเราทำงานปกติเพราะฉะนั้นถ้าเราสตาร์ทเครื่องไม่ติดเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่ามันไม่เกี่ยวกับระบบไฟไปดูที่น้ำมันอย่างเดียวนะครับ นะฮะอันนี้คือข้อดีอีกข้อหนึ่งแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยมันบางเห็นนะฮะ เราสามารถซ้อน2ตัวเนี่ยกับ BEC อย่างที่ผมทำให้ดูในคลิปนะครับ มันยังเล็กกว่าไอตัว BEC ตัวเดียวที่เขาขายกันอยู่อีกนะฮะ อันนี้คือข้อแรกนะฮะที่จะให้เป็นของขวัญปีใหม่ก็คือรีบไปซื้อแล้วก็มาทำเองทำไม่ได้ตรงไหนก็ถามผมก็ได้นะฮะหรือว่าถามคนที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ เพราะที่ผมบอกนี้ก็คือเปิดเผยให้หมดแล้วนะฮะ เนี่ยสัญญาณที่เขากันสัญญาณรบกวนเนี่ยใช้ C ถึง2ตัวเห็นไหมฮะ ทาง Input ก็มี Output ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสัญญาณรบกวนเนี่ยทางวงจร PWM ก็มี นะเขาครบหมดนะฮะ เล็กมากเลยเนี่ยตัวนิดๆๆนะฮะแต่ทุกอย่างเนี่ย perfect มากๆเลยในราคา10 บาท 11 บาทนะฮะท่านลองคิดดูแล้วกันว่ามันคุ้มขนาดไหนท่านสามารถเอาไปใส่แทน BEC ตัวจุดหัวเทียนในรถในเรือบังคับเครื่องยนต์อะไรได้หมดนะครับ นี่จบเรื่องนี้นะฮะ อีกข้อหนึ่ง นะฮะเป็นของขวัญปีใหม่ที่จะให้ก็คือ ท่านที่ชอบอะไรใหม่ๆให้ระวังไว้นะครับเรื่องวิทยุที่เป็น Dual Band นะฮะ วิทยุ Dual Band รุ่นวิทยุบังคับรุ่นใหม่ที่เป็น Dual Band เนี่ย จะเป็นย่าน 2.4 กับ 900 เมกนะครับ นะฮะให้ระวังไว้ให้ดีนะครับ เพราะ 900 เมกเนี่ย ในอดีตเนี่ยถ้าใครเอามาใช้เนี่ยผิดกฎหมายนะครับ โดนจับปรับด้วยนะฮะถ้าท่านไปกวน เครือข่าย cellular หรือเครือข่ายใดเขาเนี่ยนะฮะโดนปรับนะฮะแพงนะฮะเพราะว่าที่รู้เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนใช้เครื่องมือออกไปจับคนที่ใช้ความถี่ 900 นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันว่า เขายังใช้ที่ความถี่ไหนอยู่นะฮะแต่ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยความถี่ตอนนี้มันแน่นมากนะฮะ ความถี่ 900 ได้เป็นย่านที่ใช้ได้งานสำหรับ communication ได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่เขายังใช้อยู่เนี่ยสูงนะฮะตอนนี้เขาใช้กันหน่วยไหนกับใครนะผมไม่ทราบ แต่ถ้าคนที่ใช้วิทยุ รุ่นใหม่วิทยุบังคับนะฮะที่มี dual band นะ ถ้าไปใช้แล้วความถี่เนี่ยไปกวนเขาเนี่ย ผมรับรองว่าท่านไม่คุ้มนะครับ ก่อนจะใช้ให้ระวังให้ดีนะฮะ ก็ขอให้เป็นของขวัญ <coughs> ปีใหม่นะฮะจากอาจารย์นิวนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามเราเป็น FC กันมายาวนานนะครับ สวัสดีครับ